เรื่องของไข้หวัดใหญ่
อืม
ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยคนป่วยเยอะนะครับท่านผู้ชมฮะและที่หนักๆเลยนะไม่ใช่โควิดนะ
ค่ะ
โควิดเดี๋ยวนี้พอติดเชื้อไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเป็นพวกไข้หวัดใหญ่เนาะสายพันธุ์
อืม
A กับ B สองตัวแสบเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะคนนี่ร่วงกันแบบว่าต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยล่ะครับท่านผู้ชมกรมวิทย์ล่าสุดออกมาเปิดเผยข้อมูลนะฮะ ที่เราพูดว่าโควิดกลายพันธุ์เนี่ยมันเป็นธรรมชาติของเชื้อไวรัสนะฮะเพราะฉะนั้นเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่มันก็มีกลายพันธุ์ด้วยนะฮะแต่มันมีข้อมูลหนึ่งที่กรมวิทย์ออกมาบอกบอกว่ามันมีสายพันธุ์หนึ่งนะฮะที่พอกลายพันธุ์เสร็จปั๊บมันดื้อยาเลยคือมันสู้กับยาที่เราเอาไปรักษานะครับท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พูดถึงการระบาดของไข้หวัดใหญ่นะครับ เพราะว่าจะระบาดกันเยอะในช่วงหน้าหนาวนี่อย่าเพิ่งไว้วางใจไป
อืม
คือฝนต่อหนาวเนี่ย
ค่ะ
มันระบาดช่วงนี้แหละครับท่านผู้ชมฝนว่าเยอะแล้วเจอหนาวเข้าไป
โอ้โฮ
ไข้หวัดใหญ่ตัวไวรัสดีดาหนักกว่าเดิมอีกนะครับท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นจากสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยนะฮะ ทางคุณหมอยงยศอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านบอกนะฮะว่าเจอเยอะคือสายพันธุ์ A และรองลงมาคือสายพันธุ์ B นั้นเวลาคนก็บอกว่าโอ้เพิ่งติดไข้หวัดใหญ่มาส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์ A กันแต่
ค่ะ
B นี่ก็มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม จากผลการวิเคราะห์ในห้องแลบเนี่ยนะครับพบว่ามีการกลายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่ โดยเชื้อชนิด A เนี่ยนะฮะหรือว่า เอช วัน เอ็น วัน เนี่ยพบการกลายพันธุ์ซึ่งบ่งชี้ถึงการดื้อยาโอเซลทามิเวียจำนวนหนึ่งสายพันธุ์คือยาที่เอาไปรักษาไข้หวัดใหญ่มันมีหลายตัวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไปนะฮะเป็นว่าไอ้ตัวที่มันกลายพันธุ์เนี่ยมันไปสู้กับยาชนิดหนึ่งคือโอเซลทามิเวีย ที่เราใช้สู้ใช้รักษาไข้หวัดใหญ่เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องได้รับการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดแต่ว่าเหตุการณ์การพบเชื้อดื้อยาเนี่ย เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ไม่บ่อยนะครับล่าสุดคือกันยายนหกเจ็ดก็คือเดือนที่แล้วนี่เองก็เจอหนึ่งสายพันธุ์ที่ว่านี้นะครับดังนั้นสถานการณ์การดื้อยายังอยู่ในระดับที่คุมได้นะครับกรมวิทย์ยังร่วมกับเครือข่ายเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับซึ่งจะช่วยให้สามารถควบคุมการระบาดได้และย้ำนะครับว่าวัคซีนที่ใช้ในไทย ยังป้องกันสายพันธุ์ของเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่พบในประเทศไทยได้นะครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณหมอเตือนเลยนะครับคือขอให้ประชาชนฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ทุกปีควบคู่กับการป้องกันดูแลตัวเองด้วยย้ำเลยนะฮะกลุ่มเสี่ยงเด็กเล็กผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
หกศูนย์แปดอะคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางท่านผู้ชมฮะวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะเป็นจริงๆนะขนาดผู้ใหญ่อะอย่างเพื่อนผมเนี่ยเอ้ยเป็นไงบ้างโอ้ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ มาฉีดวัคซีนเปล่าไม่ได้ฉีดนี่ไงนี่ขนาดคนแข็งแรงแข็งแรงนะท่านผู้ชมฮะบอกว่าโอ้ยเกิดมาไม่เคยป่วยเป็นไข้หวัดที่มันอาการหนักขนาดเนี้ย
อืม ค่ะ ก็เป็นได้นะ
มัน เพื่อนผมมันบอกไงรู้ไหม
อื
หนักถึงขั้นเพ้อไม่รู้ตัวด้วย นี่คือสายพันธุ์ เอ นะแล้วไม่ใช่คนแก่นะ
อืม ค่ะ
วัยเดียวกับผมเนี่ยแหละเออหนาวสั่นมากหนาวสั่นสั่นสั่นกินยาพาราเอาไม่อยู่
โอ้โฮ
เช้าวันรุ่งขึ้นบอกว่ามันบอกมันไม่เคยเลยนะที่บอกแม่พาไปโรงพยาบาลหน่อยครับแล้วไปแบบไม่มีแรงอ่ะ
เหมือนเบลอไปแล้วอะ
โอ้ มันขนาดนั้นเลยแล้วไม่อยากจะคิดว่าแล้วถ้าผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางแล้วไปติดไข้หวัดใหญ่มาเนี่ยมันจะหนักขนาดไหนเพราะฉะนั้นวัคซีนช่วยไม่ให้อาการหนักได้
ค่ะ อืม ค่ะหลังจากฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องดูแลตัวเองอย่างดีด้วยนะคะ
อืม
กินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะ
อืม